โครงการละสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านสูงสุดห้าสิบล้านสามสิบล้านสิบ ยี่สิบล้านแต่รวมแล้ว ส่วนราชการขอมาสิบหกโครงการสองร้อยสี่สิบเก้าล้าน แล้วก็ในแง่ของภาคเอกชนขอมาแปดโครงเสนอมาแปดโครงการนะครับรวมเป็นยอดเงินก็สองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท ส่วนใหญ่ก็หลักคล้ายๆกันครับไปเรื่อง การคมนาคมขนส่ง การส่งเสริมเรื่องของ เอ่อเรื่องธุรกิจเรื่องของการพัฒนา แหล่ง แหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆพวกนี้รวมแล้วครั้งนี้ครม.เคาะอนุมัติโครงการรวมทั้งหมด นะครับยี่สิบสี่โครงการที่เสนอโดยทั้งภาคราชการและภาคเอกชนรวมเม็ดเงินแล้วสี่ร้อยเก้าสิบหกล้าน ก็อนุมัติสี่ร้อยเก้าสิบหกล้านก็จะงบประมาณนี้ก็จะลงมาในพื้นที่นครชัยบุรีสี่จังหวัดก็จะสามารถ ดำเนินการให้เห็นผลได้ภายในหนึ่งปี